สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาเล่า ประวัติการขออนุญาตจัดสร้างนะครับของ เหรียญเสมาตองเก้านะครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้ หลวงพี่น้อยนะครับ หลวงพี่น้อยก็คือเป็นตอนนี้ท่านอยู่ที่วัดศรีทองคำเจริญธรรม ต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างโดยพระอาจารย์สงกรานต์นะครับ เจ้าอาวาส วัดศรีทองคำเจริญธรรม แล้วก็หลวงพี่น้อยเนี่ยเหมือนพูดง่ายๆก็คือเป็น เหมือนเป็นผู้ที่แบบ ดำเนินเรื่อง เปรียบเสมือนแบบเป็นรองเจ้าวาดเลยก็ว่าได้นะครับ คือมีอะไรก็ พระอาจารย์สงกรานต์เนี่ยจะ มอบหมายให้หลวงพี่น้อยเนี่ยเป็นคนจัดการซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ ก็หลวงพี่น้อยเหมือนกันนะครับ ที่ไปขอหลวงปู่ ครั้งแรกที่ไปขอก็ หลวงปู่ก็บอกก็เฉยๆครับ ก็ไม่ ไม่พูดอะไรครับ ครั้งที่สองก็เฉยๆอีก และครั้งที่สามเนี่ยท่านถึงอนุญาตให้จัดสร้างนะครับ อันนี้ก็บอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้ไม่ได้จัดสร้างเองโดยพละการนะครับ ก็คือหลวงปู่ได้อนุญาตแล้วค่อยไปจัดสร้างนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้ได้อธิษฐานจิตถึง หลวงปู่เนี่ยอธิษฐานจิตถึงสองครั้ง แล้วก็หลวงตามหาบัวอีกหนึ่งครั้ง ก็คือตอนแรกจะมีครั้งที่สามนะครับ ของหลวงปู่เนี่ยนะครับ ก็คือครั้งแรกก็ไปอธิษฐานจิตอีก ครั้งที่สองก็ไปอธิษฐานจิตอีก และครั้งที่สามหลวงปู่บอกว่าพอแล้วดีแล้ว เนี่ยครับ แล้วก็ช่วงนั้นมีงานอะไรไม่ผมก็ลืมแล้วนะครับ ที่ที่วัด วัดบ้านตาดเนี่ยนะครับ ก็พระอาจารย์สงกรานต์ก็นำเหรียญรุ่นนี้นะครับ ไปด้วย แล้วก็เอาไปให้หลวงตามหาบัวอธิษฐานจิตอีก คือเหรียญรุ่นนี้ทำออกมาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ ที่ผมคุยล่าสุดกับหลวงพี่น้อยนะครับ ท่านบอกมา ก็จะมีจะเป็นเนื้อทองแดงหมดเลยนะครับ แต่ว่าผิวเนี่ยก็จะมีหลายหลายผิว มีหลายยา ก็คือยาแดง ยาน้ำเงิน ยาเขียว นะครับ ก็ก็จะมีลงยาด้วยนะครับ อยู่ใน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ประสบการณ์ดีครับ ดีแล้วก็ เป็นเหรียญที่ น่าใช้แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า คือเจตนาในการสร้างดีครับ ดี เหรียญรุ่นนี้เป็นการสร้างขึ้นมาทีเดียวนะครับ สร้างขึ้นมาทีเดียวแล้วก็ นำไปให้หลวงปู่อธิษฐานจิต ไม่ใช่ สร้างออกมาแล้วก็ หลังหลวงปู่มรณะไปแล้ว แล้วก็มาปั๊มใหม่ ไม่ใช่นะครับ เป็นการสร้างทีเดียว อธิษฐานจิตทีเดียว แล้วก็ เอามา จำหน่ายที่วัดนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นเหมือนเป็นรุ่นยุคเดียวกันนะครับ คือพร้อมกันทำมาพร้อมกันก็คือ กิ่งครับ พระกิ่ง พระกิ่งสีทองคำรุ่นนี้ก็น่าเก็บ ถ้า เป็นรุ่นที่ออกว่าสีทองคำหรือว่าลูกศิษย์สร้างเนี้ยครับ สองรุ่นนี้ ผมว่าส่วนตัวผมนะ ผมว่าน่าเก็บเลยล่ะครับ น่าเก็บเพราะว่า อนาคตดีแน่นอนครับ แล้วก็พุทธคุณดี ผมว่าไม่มีรุ่นไหนหรอกนะครับที่ เป็นพระเครื่องที่หลวงปู่เนี่ยอธิษฐานจิตหลายครั้ง มาก นะครับ ส่วนใหญ่หลวงปู่ก็อธิษฐานจิตให้ครั้งเดียวนะครับ ก็คือไม่ไม่นับรวมที่ พระเณรหรือว่าคนส่วนใหญ่เอาไปให้อธิษฐานจิตซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ อันนี้คือแบบ หลายๆองค์ทั้งหมดเลยรวมกันแล้วก็เอาไปให้หลวงปู่อธิษฐานจิต ทีเดียวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น เป็นเลขเก้าครับ สาม สามตัว เขาก็เลยเรียกว่าเหรียญเสมาตองเก้านะครับ รุ่นนี้น่าจะมีตัวตัดตัวเดียวนะครับ ที่ผมเคยเจอ ที่ผมผ่านตามา เพราะว่าสร้าง หนึ่งพัน เหรียญ ตัวตัดธรรมชาติของตัวตัดก็ ยังไม่สึก สิ่งที่ผมได้เคยให้ดูไปก็คือตรงนี้ครับ เนี่ยตรงขีด มันจะมีสองขีดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูตรง ตรงร่องนี้ครับ จะมีสอง สองเส้น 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 เนี่ยครับ จะเป็น เป็นสองขีด เนี่ยครับ อืม ไม่เอ่ย เนี่ยครับ เป็นสองขีด เนี่ยครับ เห็นชัดเลยครับ นะครับ จะเป็นสองขีดตรงเนี้ยครับ ตรง ตรงร่องตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ ตรงร่อง ตรงรอยหยักตรงนี้พอดีครับ เนี่ยครับ ถ้าส่องกับแสงไฟก็จะจะเห็นชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมให้ดูก็คือหูเหรียญนะครับ จะเอียงไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมครับ จะเอียงไปข้างหน้า จะเอียง แล้วก็ตรงข้างหลังเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ แต่ตรงพื้นพื้นเหรียญเนี่ยผมไม่อยากให้จำนะครับ เพราะว่าการถอดพิมพ์ ตอนนี้มันทำได้ ได้ดีครับ ได้ดีกว่าสมัยก่อนมากวิวัฒนาการในการ ถอดพิมพ์ถอดบล็อก แต่ว่าตอนนี้ยังยังดูได้ครับ แต่ว่าต่อไปถ้ามี ราคาขึ้นเนี่ย ตรงจุดตรงพื้นเหรียญเนี่ย หรือว่าตรงพื้นของพระรุ่นไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ จะดูตรงนี้ไม่ได้นะครับ จะดูตรงผิวไม่ได้ ต้องดูขอบตัดอย่างเดียวนะครับ ครับ ก็รุ่นนี้ก็ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เจตนาในการสร้างดีนะครับ ยังไงก็ พิจารณาหาเก็บไว้บูชานะครับ ดีครับผม รับประกันอะไรที่หลวงพ่อหลวงปู่อธิษฐานจิต ดีหมดครับ เพราะว่าที่ผมพูดพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเนี่ย เพราะผมนะผ่าน ผ่านมาและเคยเจอมากับตัวนะครับ รอดตายเพราะ เพราะเนี่ย เพราะวัตถุมงคลของหลวงปู่เนี่ยครับ บ่อยมาก แล้วก็ได้ดีเพราะท่านด้วยนะครับ ครับ ยังไงก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบถ้าอะไรก็ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ